ทุกการตัดสินใจจะทำให้อนาคตเปลี่ยน สวัสดีครับผมณัฐวัฒน์นะครับ เป็นยังไงบ้างครับเริ่มทำธุรกิจ แบบมืออาชีพกันบ้างแล้วใช่ไหมครับหลังจากที่เราฟังคลิปที่แล้วกันไปนะครับวันนี้เราจะมาคุยนะครับแบ่งปันเรื่องราวของการตัดสินใจนะครับ ก็เป็นประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับจากการทำธุรกิจซูเลียนมาตอนนี้ปีที่13นะครับการใช้ชีวิตปีที่13กับการทำธุรกิจซูเลียน ในปีแรกของการเริ่มต้นมันจะแตกต่างกันนะครับเพราะช่วงแรกของการเริ่มต้นของการทำธุรกิจกับตอนนี้มันต่างกันมากๆเพราะอะไรครับเพราะตอนนี้ผลลัพธ์ก็อย่างที่บอกนะครับมีรายรับเที่ยวรอบโลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับมีพาหนะคันละเป็นล้าน2คันฟรีๆจากธุรกิจซูเลียนนะฮะแต่ทีนี้นะครับเราก็ต้องมาดูว่าวันนี้บางคนถามว่าแล้วคิดยังไงหรือตัดสินใจยังไงถึงมีผลลัพธ์ขนาดนี้นะครับผมก็เลยจะแบ่งปันเรื่องราวของการเริ่มต้นของปีแรกนะครับปีแรกของการเริ่มต้นนะครับ เขาเรียกเป็นปีของการสร้างนะครับเพราะฉะนั้นนะครับระยะเวลาของการสร้างของแต่ละคนกับการทำธุรกิจจะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับรูปแบบการตัดสินใจนะครับการตัดสินใจสำคัญอย่างไรนะครับณตอนนั้นนะครับผมเริ่มธุรกิจซูเลียนในปี 2550 นะครับปีนั้นบอกเลยนะครับว่า ยังไม่ได้ตัดสินใจอะไรเลย ปีแรกเพราะอะไรครับเพราะเรายังไม่รู้ว่าซูเลียนคืออะไรซูเลียนมันให้อะไรนะครับจนมีโอกาสได้ไปดูงานที่สำนักงานใหญ่ก็เลยเริ่มตัดสินใจทำเป็นธุรกิจ นะฮะแต่ทีนี้นะครับพอเราเริ่มเข้ามาณตอนแรกปุ๊บด้วยความที่เราไม่เชื่อนะครับเราอยากสำเร็จจริงนะครับแต่เราไม่เชื่อในเรื่องราวของระบบหรือเรื่องราวของผู้นำณตอนนั้นเวลาผู้นำสอนนะผมจะแย้งตลอดเลยนะครับแต่พอผมแย้งไปปุ๊บ ทุกครั้งที่ออกไปทำมันก็จะไม่ได้เหมือนกับผู้ที่ผู้นำเขาพยายามแนะนำเรานะครับหลังจากนั้นนะครับผมก็เลยเอาใหม่ดีกว่าถ้าเกิดเราใช้ ประสบการณ์ของเราหรือมุมมองของเรา โอกาสที่จะสำเร็จมันก็ยากเพราะว่าตอนนั้น คนที่แนะนำผมว่าให้เริ่ม1 2 3 4อย่างนี้นะแต่ผมไม่ฟังเขานะครับ หลายเดือนเหมือนกันกว่าจะยอมฟังนะครับแต่สิ่งที่ ผู้นำเขาถามผมย้อนกลับมาว่าวันเนี้ย เขาถามผมนะเขาบอกว่าวันเนี้ยโอเคนะครับคุณไม่ฟังก็ไม่เป็นไรแต่คุณลองนึกถึงความเป็นจริงนะถ้าเกิดว่าวันเนี้ย งานเดิมๆของคุณมีรายได้ประมาณ 20,000 กว่าบาท แต่คุณอยากมีรายได้ 100,000 บาท แล้วคุณก็ไปปรึกษาคนที่เป็นเพื่อนของคุณว่าวันเนี้ย เพื่อนของคุณเนี่ยมันได้เงินเดือน 20,000 กว่าบาทเหมือนกัน นะฮะแต่ทีนี้คุณไปปรึกษาเขา ว่าวันนี้ผมอยากจะได้เดือนละ 100,000 หรือ 300,000 เนี่ย ถ้าเกิดเราปรึกษาเขาสิ่งที่เราจะได้กลับมาก็จะเป็นวิธีคิดของคนที่ได้ 20,000 หรือ 30,000 ไม่ใช่วิธีคิดของคนได้เดือนละประมาณ 100,000 หรือ 300,000 อย่างที่เราต้องการ เพราะฉะนั้น นะครับณตอนนั้นคำพูดตรงนี้แหละครับทำให้ผมตัดสินใจว่าโอเค ตั้งแต่นี้ไปผมจะเริ่มฟังว่าผู้สำเร็จเขาแนะนำอย่างไรบ้าง เพราะว่าถ้าเกิดเราฝืนต่อไปปุ๊บเราก็จะได้วิธีคิดของเรามันจะให้ผลลัพธ์ 20,000 กว่าบาทเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นณตอนนั้นถือว่าเป็นการตัดสินใจครั้งเริ่มต้นครั้งแรกนะครับพอตัดสินใจว่าโอเคจะเชื่อผู้สำเร็จ และจะทำตามผู้สำเร็จบอก และที่สำคัญกว่านั้นผมก็บอกโอเคจะลุย พอผมลุยไปปุ๊บสิ่งที่ผมคิดในใจตลอดเวลาคือณตอนนั้นคือขนาดความต้องการความสำเร็จของผมสูงมากเพราะอะไรเพราะตอนนั้นผ่อนบ้านอยู่มีหนี้บ้านอยู่ผ่อนรถมีหนี้รถอยู่นะครับตอนนั้นทำงานประจำอยู่นะครับผ่อนบ้านผ่อนรถนะครับมีภาระหนี้สินบัตรเครดิตด้วยนะครับนั่นคือแรงขับเคลื่อนของผมณตอนนั้นของการเริ่มต้นทำธุรกิจซูเลียน พอผมรู้ว่าไอ้งานนี้ให้แสนได้ผมก็เลยตัดสินใจลุยนะครับเชื่อไหม การตัดสินใจอ่ะไม่ใช่ตัดสินใจเล่นๆนะคือตัดสินใจลุยพอตัดสินใจลุยเกิดอะไรขึ้นรู้ไหมครับ ผู้นำ บอกปุ๊บผมเชื่อ แล้วผมก็ไปทำ ผู้นำบอกปุ๊บผมเชื่อแล้วผมก็ไปทำแต่เชื่อไหมครับเวลาผู้นำบอกไปปุ๊บสมมติเขาบอกว่าให้ทำโอเคนะคืนนี้ให้ทำอย่างนี้นะ1 2 3 4ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือเตรียมตัวการทำงานของวันพรุ่งนี้การวางแผนทำงานเดือนนี้อาทิตย์นี้แล้วก็เดือนหน้าทำอะไรบ้างนะครับ ผมพอได้คำชี้แนะปุ๊บผมนอนไม่หลับ เพราะอะไร เพราะว่าวันนี้ คือพอเราตัดสินใจไปจริงๆอ่ะถ้าใครสัมผัสอารมณ์นี้นะ คุณจะกินข้าวไม่รู้รสชาติไม่รู้ว่ามันอร่อยหรือไม่อร่อยเพราะจิตของคุณจะปักใจคุณจะปักไปยังเป้าหมายว่าจะชวนใครจะคุยอะไรจะพูดยังไง จากที่เคยเมื่อก่อนก่อนทำธุรกิจซูเลียนดูหนังตลอดดูทุกเรื่องไปเช่าซีดีสมัยก่อนเป็นซีดีดูนะครับดูทุกเรื่องดูซีรีส์เกาหลีนอนเที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองดูหนังดูรายการเพลงฟังทุกอย่างแต่เชื่อไหมครับตั้งแต่ตัดสินใจทำปุ๊บ ดูหนังก็ไม่สนุกแล้วทีเนี้ย ฟังเพลงก็ฟังไม่รู้เรื่องเพราะจิตเราไปโฟกัสตรงความสำเร็จที่เราต้องการจิตเราจะไปโฟกัสหาพวกเดี๋ยวจะคุยกับคนนี้อย่างไรเดี๋ยวจะทำ จากคนนี้แล้วปุ๊บจะไปต่ออย่างไรถ้าเกิดไม่เจอคนนี้แล้วจะทำอะไรต่อ พอเราตัดสินใจตรงนี้เสร็จปุ๊บ กินข้าวไม่รู้รสชาตินะครับ ดูหนังก็ไม่รู้เรื่องเพราะเราเลือกแล้วไงครับว่าวันนี้เราจะเอาให้มันจบเกมให้ได้ภายใน1ปี ผมกะนะตอนนั้นเห็นผู้สำเร็จเขาได้เดือนละแสนกัน200,000กันมีรถคันล้านเขาจบแค่ป.4 เขาไม่ได้เรียนหนังสือด้วยซ้ำ แต้มต่อนะตอนนั้นผมดูว่ายังไงแต้มต่อเราก็สูงกว่า แต่อยู่ที่ว่าวันนี้เราจะลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังกับอาชีพนี้ไหมซึ่งเป็นอาชีพที่สามารถปิดหนี้ได้ไวสามารถที่จะเคลียร์ปัญหาการเงินเราได้เร็วมาก ผมก็เลยโอเค ตัดสินใจพอตัดสินใจเสร็จปุ๊บอย่างที่บอกครับ ถอดปลั๊กทีวีออกเลยไม่ดูทีวี เพราะการดูทีวีทำให้ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลา เลิกฟังเพลงเพราะรู้ว่าฟังเพลงยังไงชอบยังไงปุ๊บฟังไปแล้วปุ๊บตังค์มันไม่ได้เพิ่มขึ้นทีมไม่เกิด ไปเที่ยวไหนก็ไม่ไปคิดอย่างเดียวว่าเดี๋ยวจะไปชวนคนนี้อย่างไร กลางคืนถึงกับระดับละเมอนี่คือการระดับความตัดสินใจนี่คือเราอยากแบบอยากจริงๆอย่าลืมนะครับผมบอกแล้วย้ำว่าช่วงเริ่มต้นของปีแรกของที่ผมลุยจริงๆอ่ะ ผมมองว่าเป็นปีของการสร้าง ถ้าเกิดปีแรกเราไม่สร้าง ขืนเราทำอะไรเล่นๆมันไม่สำเร็จแน่นอนไม่ใช่แค่ธุรกิจซูเลียนนะครับไม่ว่าคุณจะทำอะไรทำขนมจีบเล่นๆมันก็ไม่อร่อย ทำข้าวมันไก่เล่นๆก็ไม่ work เปิดร้านขายของเล่นถ้าคุณทำมันเล่นๆคุณก็ไม่ work ไม่ว่าอาชีพอะไร มาเป็นข้าราชการทำเล่นๆก็จะไม่เติบโต จริงไหมไม่ว่าเราทำอะไรก็ช่างถ้าเราไม่เอาจริงเอาจังทำมันเล่นๆมันก็ไม่เสร็จเพราะฉะนั้นในเมื่อกระบวนการตรงนี้มันเป็นกระบวนการตัดสินใจของเราที่หนักแน่นและเข้มข้นมากพอณเวลาการตัดสินใจตอนนั้นทำให้ผมโอเคลุยทุกอย่าง ไม่สนใจ upline บอกให้ฝึกตรงนี้นะแผนโอเค7วันนำเสนอให้เป็นนะผมก็ฝึกเต็มที่7วันจบ สินค้านะคุณพอรู้ค่าว่ามันดียังไงพอเล่าได้นะโอเค3วันจบ คือเราเอามันเอาให้จบไปเลย เพราะผมรู้ว่าถ้าเกิดงานนี้ปีเดียวเอาจริงแตะแสนได้มันคุ้มผมก็เลยทำอย่างที่บอกครับเรื่องเวลาครับไม่ต้องบอกให้ upline บอกให้มาจัดเวลาไม่ต้องมาแบ่งเวลาไม่ต้องบอกเรารู้อยู่ว่าทุกลมหายใจอะ วันเนี้ยถ้าเรามัวไปเล่นๆกับบางอย่างมันก็ไม่จบ ถ้าเกิดเรามัวเล่นๆไปทำไม่จริงไม่จังแต่คนที่มองเราว่าเฮ้ยมันทำธุรกิจซูเลียมันทำขายตรงมันจะ work ไหมคนที่จ้องเราเยอะมาก แล้วที่สำคัญกว่านั้นผมมองว่าและไอ้งานเดิมๆเรายังทุ่มเทกับมันได้ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ให้เดือนละแสนภายใน2ปีมันอาจจะให้ 100,000 บาทงานเดิมแต่ต้องใช้เวลา40ปีแต่งานนี้มันให้ 100,000 บาทภายใน1ปีจริงๆก็เลยตัดสินใจที่บอกครับ คุยทุกๆครั้ง เต็มที่คุยทุกๆคนเต็มที่แต่เชื่อไหมครับตอนแรกๆนะคุยไม่ได้นะ คุยไม่เป็นนะเจอแต่คนไม่เห็นด้วยนะ แต่ผมรับสภาพอย่างเดียวว่าอ๋อเราเป็นมือใหม่ อ๋อแค่เราปรับอ๋อแค่เราขยับอ๋อแค่เรายอมเปลี่ยนทุกครั้งที่อ๋อเนี่ยผมอ๋อเชิงบวกนะโอเคอ๋ออย่างนี้คืนนี้เราไปพัฒนาเราไปฟังตรงนี้เพิ่มว่าเอ๊ะประโยคนี้มันคุยยังไงกันแน่การจะเปิดใจบอกว่าผมไม่ชอบซูเลียนอย่างเงี้ยหรือว่าผมไม่ว่างผมไม่มีเวลา ผมมีเรื่องเล็กอยู่ผมพยายามหาคำตอบ คืออย่างที่บอกนะ ความเพียรสูงมาก เพราะผมรู้ว่าผลตอบแทนมันสูงเพราะผมรู้ว่าถ้า1 ปีแก้หนี้ได้จบ มันคุ้มไงครับ เพราะอะไรถึงแน่ใจเพราะผมเห็นพี่ๆที่เขาทำป.4 อย่างที่บอกนะ ขับรถคันเป็นล้านเราขับ Honda City อยู่นะตอนนั้นนะฮะ ผมก็เลยลุยเต็มที่ ลุยแบบว่าตัดสินใจลุยนะไม่เคยเสียเวลากับเรื่องไร้สาระ ทุกๆวันอันไหนที่มันรู้ไร้สาระไม่เกี่ยวกับการขยายทีมไม่เกี่ยวกับการสร้างเครือข่าย คือแม้ใครจะว่าเฮ้ยมันไม่คุยอะไรกับใครเลยช่วงนี้ผมยอมให้คนอื่นว่ามันเป็นการโดนคนอื่นดูถูกโดนว่าคนไม่เห็นด้วยประมาณปีเดียว มันแค่ปีเดียว แต่ที่เหลืออนาคตทั้งชีวิตอ่ะตอนนั้นผมอายุ31ถ้าลุย31จบปุ๊บ ได้เดือนละแสน32มีรถคันละล้าน33เที่ยวรอบโลก34ใครจะว่าอะไรผมไม่รู้นะแต่ถ้าเกิดมันได้ลักษณะอย่างนั้นน่ะ ผมก็เลยสรุปว่าชีวิตที่เหลือทั้งหมด ทั้งชีวิตตั้งแต่ประมาณ40กว่าถึง60มันจะเริ่มสบายขึ้นละ ดีกว่าอยู่แบบเดิมๆก็ต้องโดนหัวหน้า เพื่อนร่วมงานเนื้องานที่เราไม่ชอบเนื้องานที่เราอาจจะชอบนะแต่ว่ามันไม่เติบโต แล้วก็จะอยู่แล้วก็จมอยู่อย่างนั้นเพื่อจะรอทั้งปีเพื่อรอ ให้มีเงินเดือนขึ้น 1,000 บาท แล้วก็รออย่างนั้นทั้งปีเพื่อจะรับโบนัสประมาณ 2 หรือ 3 เท่า ซึ่งมันก็อยู่แค่นั้นเพราะว่ามันต้องยอมรับเรื่องราวของวิถีชีวิตคือสิ่งที่เราจะต้องเป็นสิ่งที่เราจะต้องอยู่แล้วก็ต้องเผชิญกับมันอย่างนั้นอีกหลายๆปีแต่ถ้าเกิดวันนี้เราลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจังม้วนเดียวจบม้วนเดียวจบสำคัญนะครับลุกมาเอาจริงเอาจังม้วนเดียวจบ ม้วนเดียวจริงๆให้มันจบให้มันเสร็จไปแค่จัดแจงคนเข้าสู่ระบบเอเจนซี่แค่จัดแจงคนเข้าสู่ระบบสำนักงานใหญ่แค่จัดแจงคนให้ใช้ระบบ ตัวช่วยของซูเลียนเป็น รับรองเราจะไม่เหนื่อยเลย แค่วันนี้ปีแรกนะครับยอมแลกเป็นปีของการสร้างย้ำยอมแลกเป็นปีของการสร้างงานนี้คือ ไม่มีใครบังคับใครให้เราล้มเหลวได้ นอกจากตัวเราเอง เหมือนกันไม่มีใครที่หยุดเราได้ถ้าเกิดเราอยากจะสำเร็จภายในปีเดียวลองดูสิครับงานลักษณะอย่างเงี้ยมันมีที่ไหนล่ะครับขยันมากได้มากและที่สำคัญขยันซูเลียนไม่ใช่เหมือนค้าขายอย่างอื่นนะครับค้าขายอย่างอื่นคุณต้องซื้อของมาสต็อกซื้อของมาตุนแต่ขยันซูเลียนคือขยันคุยคน ขยันเจรจากับคน ขยันเรียนรู้ ขยันปรับเปลี่ยนบุคลิกภาพ ซึ่งถ้าผมมองกลับเฮ้ย ความเป็นจริงแล้วการเปลี่ยนพวกนี้มันทำให้ชีวิตดีจริงๆบุคลิกภาพก็ดีขึ้นการสื่อสารดีขึ้นการพูดจาเป็นการเจรจาต่อรองได้และที่สำคัญได้พัฒนาทักษะตัวเองตลอดเวลา งานซูเลียนเป็นงานที่พัฒนาตัวเองตลอดเวลานะครับยิ่งใครที่รู้ตัวว่าวันนี้ฉันอยากเปลี่ยนแปลงเร็ว คุณมีโอกาสเลยนะครับงานซูเลียนเป็นแต้มต่อที่ทำให้คุณมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นทั้งชีวิต อย่างที่บอกนะการไม่เชื่อ upline เป็นเรื่องปกตินะครับของการเริ่มต้นช่วงแรกแต่คุณอย่าไม่เชื่อนานนะถ้าผู้สำเร็จบอกอะไรคุณต้องรีบเชื่อนะเพราะว่าอะไรผมเคยเป็นมาก่อนอย่างที่บอกนะ ไม่เชื่อแต่พอไปทำปุ๊บ มันกลับกลายเป็นไม่ได้ และทีเนี้ย เราต้องรีบกลับมาแก้ที่ตัวเราเองปรับทัศนคติตัวเองน้อมใจเชื่อแล้วก็ทำตามนะครับนำพาตัวเองเข้าสู่ระบบฟังให้มากปัญหาจะน้อยถ้าเกิดฟังน้อยปัญหาจะมากทำให้มากทักษะจะมากตามด้วยแต่ถ้าเกิดทำน้อยทักษะจะไม่มีนานๆทำทีแล้วแต่อารมณ์นั่นก็หมายความว่าเราจะไม่สำเร็จแน่นอนรู้อยู่แล้วแต่ถ้าเกิดวันนี้เราเอาจริงเอาจังกับมันให้ความสำคัญแล้วก็ตัดสินใจลุยกับมันเต็มที่ทุกๆการตัดสินใจ ทุกๆการตัดสินใจมันจะส่งผลแน่นอนถ้าตัดสินใจไม่ work อนาคตมันก็ work ไม่ work แต่ถ้าเกิดตัดสินใจแบบ work ทุกๆการตัดสินใจโอเคจากที่บอกว่าวันนี้จะไม่ไปก็คือตัดสินใจไปดีกว่าเฮ้ยลุย จากที่ว่าวันนี้เอ๊ะจะโทรนัดดีไหมโอเคตัดสินใจใหม่โทรนัดเลย เอ๊ะวันนี้จะ คุยธุรกิจเลยไหมโอ้ตัดสินใจคุยเลยเพราะอะไรถ้าเกิดคุณไม่ตัดสินใจคุณก็เป็นคนหนึ่งที่ละล้าละลัง ถ้าไม่ตัดสินใจ ก็คือตัดสินใจ <laughs> ถ้าไม่ตัดสินใจนั่นคือการตัดสินใจเพราะอะไรถ้าไม่ตัดสินใจแสดงว่าคุณไม่ได้ทำไงใช่ไหมครับพอไม่ได้ทำปุ๊บจากที่มีโอกาสถ้าเกิดโอเคตัดสินใจเดือนนี้จะคุย15คน ตัดสินใจไปละ แต่ถ้าคุณไม่ทำมันก็เท่ากับศูนย์โอกาส15คนก็จะไม่มีเลยแต่ถ้าเกิดคุณตัดสินใจ15คนลงไปทำ15คนปุ๊บได้ไม่ได้ไม่เป็นไรแต่อาจจะมี1ใน15หรือ3ใน15และมันจะเพิ่มมากขึ้นตามความที่เราใส่ใจในเนื้องานมันจะมีคนเข้ามาในระบบในทีมงานมากขึ้น1ปีแป๊บเดียวนะครับ1ปีแป๊บเดียวนะย้ำเลย1ปีแป๊บเดียวปี63แป๊บเดียวที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเรายังไม่เอาจริงเอาจังไม่ตัดสินใจมันก็ยังละล้าละลังเหมือนเดิมอย่างที่บอกครับไม่ตัดสินใจก็คือการตัดสินใจแต่ถ้าเกิดคุณตัดสินใจออกไปทำตัดสินใจออกไปลุยคุณจะมีผลลัพธ์ที่แตกต่าง การมีรายได้เดือนละแสน มันเป็นเรื่องยากในธุรกิจอื่นหรือในอาชีพอื่นแต่การที่เราจะมีรายได้เดือนละแสนกับซูเลียนตอนนี้ไม่ใช่เรื่องยากเลย ตัวช่วยเยอะมากกระบวนการเรียนรู้มีเยอะมาก ขอแค่คุณมุมานะ มุ่งมั่นกัดไม่ปล่อย รับรองคุณก็เป็นคนหนึ่งที่สง่างามและสำเร็จในธุรกิจที่คนอื่นมองว่ามันเป็นไปไม่ได้เพราะผมพิสูจน์มาแล้วว่ามันเป็นไปได้จริงๆ 100% ถ้าคุณลงมือทำแบบหนักแน่นและต่อเนื่องคุณก็จะเป็นคนหนึ่งที่ มีรายรับเดือนละแสนขึ้นไปแน่นอนถ้าเอาจริงนะ รถคันละล้านมีขับแน่นอนภายใน3ปี และที่สำคัญเที่ยวยุโรปฟรีปีละครั้งกับเอเชียปีละครั้งแค่คุณลุกขึ้นมาเอาจริงเอาจัง ตัดสินใจ อย่างที่บอกนะทำอะไรก็ไม่สนุกช่วงแรกเพราะอะไร เพราะเราอยากสำเร็จ
ถ้าคุณมีอารมณ์นี้ inner ถึงคุณถึงจุดนี้นะทำอะไรก็รู้สึกหงุดหงิดเพราะว่ามันไม่ใช่งานเครือข่ายทำอะไรก็รู้สึกว่าเฮ้ย
มันไม่ใช่การเติบโตของการสร้างอนาคตอะรับรอง คุณได้ไปเที่ยวยุโรปพร้อมๆกันและรับรองคุณจะมีรถคันละล้านขับและรับรองกว่านั้น 100,000 บาทขั้นต่ำที่คุณจะได้คุณเตรียมตัวไว้เลยนะครับยังไงก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับมีสติมีสมาธินะครับใส่แมสทุกครั้งก่อนลงพื้นที่นะครับล้างมือด้วยให้สะอาดและที่สำคัญไม่มีใคร ทำให้เราล้มเหลวได้นอกจากตัวเราเองย้ำมากๆเลยและไม่มีใครที่มาหยุดเราได้ถ้าเกิดเราอยากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตให้ดีขึ้นวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ